สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน คลิปนี้ก็มาพบพ้อกับดอลลาร์พารวย ออย Channel ถุงทองพารวย และถุงทอง Channel ครับผม คลิปนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางของรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมก็หลังจากงวดวันที่ อ่า วันที่หนึ่ง มกราคม หรือว่าวันที่สองพ่อพี่น้องวันที่สองที่ผ่านมา มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์โยครับผมในคลิปนี้เป็นของอาจารย์โยพ่อพี่น้องของอาจารย์โย ของงวดวันที่สองที่ผ่านมาอาจารย์โยก็ให้วิ่งสองกับสี่ครับผมให้สองกับสี่ กับมาที่สองศูนย์เก้าครับผมก็เข้าที่สองครับผมสำหรับแนวทางของ อ่า แนวทางของรัฐบาลไทยพี่น้องเอาวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยหรือว่าอาจารย์โยพ่อพี่น้องอาจารย์โยกับพาพ่อพี่น้องมาเก็บบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาพ่อพี่น้องหรือว่ามาอยู่ที่นาหน้าของอาจารย์โยพ่อพี่น้องมีสระบัวครับผมสระมีอยู่สามลูกเด้อพ่อพี่น้องบ่อปลามีอยู่สามบ่อครับผม ก็เลยได้มานั่ง อัดคลิป พ่อแม่พี่น้องไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งว่า ที่นาหรือว่า ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องของ ท้องไร่ท้องนานี่ บรรยากาศดีครับผมร่มร่มทั้งวันพ่อแม่พี่น้องร่มทั้งวันเด้อครับผมสำหรับ อ่า อ่ามื้อนี้ก็ร่มดีครับผมร่มแห้งพ่อแม่พี่น้อง ร่มหนาวครับผมช่วงเย็นๆมานี่ก็หนาวครับผมทาง ตอนช่วงนี้อยู่อุบลพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็อยู่อุบลครับผม เอาครับผมกะ ท่านใดที่ รับชมรับฟังอยู่ทางใดกะ ทักมาบอกแอดเด้อครับผมช่วงนี้แอดอยู่อุบลอยู่ครับผมช่วงนี้อยู่อุบลพ่อแม่พี่น้องมาแต่ปีใหม่ครับผมมาแต่วันที่ ยี่สิบหกพ่อแม่พี่น้อง อ่า วันนี้ก็เป็นวันที่สิบแล้วครับผมวันที่สิบส่วนลาวพัฒนานั่นก็รอเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแอดลงให้ครับผมสำหรับลาวพัฒนา คลิปนี้แอดจะพาอ่ามาตาม รัฐบาลไทยครับผมของอาจารย์โยครับผมอาจารย์โยบนฟันให้เม็ดเดียวแข็งๆครับผมสำหรับ รัฐบาลไทย ฟันให้เม็ดเดียวแข็งๆครับผมเอา ก็จะเผยอย่าพลาดครับผมอาจารย์โยบ่ว่าจะเป็นทั้งรัฐ ทั้งด้านลาวพัฒนาหรือว่า รัฐบาลไทยของอาจารย์โยนี่ก็สุดยอดครับผม ลาวเพิ่นก็แม่นครับผมรัฐบาลไทยเพิ่นก็ดีครับผมอาจารย์โย หรือว่าช่องดอลลาร์พารวย ช่องถุงทองพารวยแล้วก็ช่องถุงทอง Channel ถุงทองอ่า พารวยนำพ่อแม่พี่น้องขอฝากไว้นำครับผมทั้งสี่ช่องเด้อครับผมขอฝากไว้นำแน่ครับผมช่องก็เป็นช่องน้อยๆครับผมคนติดตามก็ยังน้อยครับผมก็ขอฝากไว้นำคนละไลค์คนละแชร์พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแน่พ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้แอด มา อ่าที่หน้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหน้าครับผมว่าว่าอ่าคนมาลักป่าพ่อแม่พี่น้องแอดก็ได้ แต่มีตายายสองเฒ่าๆพ่อแม่พี่น้องตายาย เฒ่าๆพ่อเพิ่นก็เก้าสิบเจ็ดปีแล้วครับผมแม่ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ มาบ่ไหวครับผมแอดก็เลยได้ กลับมาเยี่ยมบ้านก็เลยได้มาเบิ่งไร่เบิ่งนาพร้อมครับผม ไร่นาก็มีอยู่สองแปลงพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดครับผมก็ให้เพิ่นเช่าแปลงหนึ่งครับผมก็มีแปลง นี่ก็อ่าผู้เฒ่าเฮ็ดครับผมเอาครับผมก็ มาเบิ่งท้องไร่ท้องนาก่อนครับผมแอดก็มีแนวทางของรัฐบาลไทยอาจารย์โยมาฝากครับผมฟันเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องอาจารย์โยมันฟันให้เม็ดเดียวเลยครับผมในงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี่พ่อแม่พี่น้องเอาครับผมกะ เดี๋ยวแอดจะให้มาเบิ่งนี่ ก็เป็น สระปลาพ่อแม่พี่น้องที่แอด อ่าพ่อเพิ่น พ่อแม่เพิ่นได้เฮ็ดไว้ครับผมเป็นทุ่งนาพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศดีมากครับผมเย็นครับผมร่มเย็นดีครับผมสำหรับ ท้องไร่ท้องนาพ่อแม่พี่น้องเอาครับผมกับบรรยากาศ อ่า สดๆครับผมอันนี้คือไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมแอดก็มา อ่า อยู่ท้องไร่ท้องนาครับผมแล้วก็มา ดูสระปลาให้พ่อแม่เฒ่าๆเพิ่น เดินมาบ่ไหวครับผมเพิ่นก็เลยให้ อ่าแอดได้มาเบิ่งให้ครับผมก็มา เบิ่งตัดต้นมกต้นไม้ลงสระนำพ่อแม่พี่น้องสระปลาก็มีอยู่สามบ่อครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับผม อากาศหน้าหนาวพ่อแม่พี่น้องนี่เย็นครับผมลม ลมดีครับผมลมดีลมแห้งครับผมมื้อนี้ลมแห้งครับผมมื้อนี้ เออเมื่อวานก็บ่ลมปานใดครับผมมื้อนี้อู้ลมดีมากครับผมลม นะครับผมก็อยู่คู่สระนี่พ่อแม่พี่น้องมีสามบ่อครับผมสระหน่วยนี้แล้วก็หน่วยนั้นแล้วก็หน่วยนั้นครับผมมีสามหน่วยครับผมนี่แอดก็จะมาใส่ปลาไหลพร้อมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวหลังจากแอด ไลฟ์สดแล้วแอดก็จะไลฟ์สดให้เบิ่งว่าแอดจะลองใส่ปลาไหลให้เบิ่งครับผมหลังจากแอดบ่เคยใส่ปลาไหลจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ เอาแนวทาง มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำแล้วก็ แอดก็จะลองใส่ปลาไหลให้เบิ่งนำพ่อแม่พี่น้องนี่ครับผมนี่มาใส่ตุ่มปลาไหลครับผม เพราะว่าพ่อเพิ่นอ่าบ่นอยากกิน โอ้ยอยากกินปลาไหลพ่อแม่พี่น้องอืมพ่อเพิ่นบ่นอยากกินปลาไหลแอดก็เลยได้เอาตุ่ม มาใส่ปลาไหลนำครับผมเอานี่พ่อแม่พี่น้องตุ่มสองใบครับผม อ่าลองเบิ่งครับผมนี่แอดก็บ่เคยได้ใส่จักเทื่อครับผมอ่าก็เลยมามาลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอาเหยื่อมานำครับผมเอาเหยื่อมาใส่พร้อมครับผมเหยื่อใส่ปลาไหลลองเบิ่งสองหลังนี่สิถูกบ่น้อพ่อแม่พี่น้องอ่าคนบ่เคยใส่จักเทื่อครับผมอ่าเห็นพ่อเพิ่นอยากก็เลยอยากเอามาใส่ให้ให้พ่อเพิ่นได้ให้พ่อเพิ่นครับผมมันมันถูกอยู่บ่น้อพ่อแม่พี่น้องคือเสื่องทรงสิได้กินอยู่บ่ครับผมมีสระสามหน่วยครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับผมเออเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์นำครับผมคนละไลค์คนละแชร์พ่อแม่พี่น้องแชร์ออกไปเยอะๆครับผมแชร์ออกไปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำครับผมเอาครับผมนี่แอดก็อยู่ทุ่งนาครับผมทุ่งนาน้องมองไปพุ่นพ่อแม่พี่น้องนี่ขึ้นทั้งโคกพุ่นพ่อแม่พี่น้องหน้ายาวขึ้นไปพู้นครับผมถึงโคกพุ่นครับผมถึงโคกครับผมสุดแสงหูแสงตาพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็แดนสุดแค่นี้แหละครับผมแดนสุดแค่นี้ครับผมสุดแค่สระพ่อแม่พี่น้องเอาโอ้ลมดีพ่อแม่พี่น้องหนาวครับผมลมก็แห้งครับเออเอาครับขอฝากไว้นำในเด้อพ่อแม่พี่น้องช่องก็เป็นช่องน้อยๆครับผมช่องน้องใหม่ครับผมช่องดอลล่าร์พารวยช่องออโยชาแนลช่องถุงทองพารวยแล้วก็ถุงทองชาแนลพ่อแม่พี่น้องก็ขอฝากไว้นำแน่ครับผมขอคนละไลค์คนละแชร์ครับผมเอาเอ็ดจะเอาแนวทางของอ่าอาจารย์โยพ่อแม่พี่น้องอาจารย์โยของงวดวันที่และของรัฐบาลไทยเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าแอดไลฟ์สดมื้อนี้ก็เป็นของรัฐบาลไทยของอาจารย์โยพ่อแม่พี่น้องของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมเนาะครับผมอันนี้ของอาจารย์โยพ่อพี่น้องฟันเม็ดเดียวพ่อพี่น้องอาจารย์โยเปิดฟันให้เม็ดเดียวครับผมแอดก็ต้องได้จับไว้ครับผมเพราะว่าลมมันแห้งครับผมลมมันพัดแห้งมากครับแอดก็จะมาใส่ปลาไหลพร้อมพ่อพี่น้องนี่ก็เลยได้ถือโอกาสเอาแนวทางมานำเสนอส่งต่อพ่อพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมกันรัฐบาลไทยสิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของอาจารย์โยเม็ดเดียวเก้าหนึ่งห้าพ่อพี่น้องเก้าหนึ่งห้าแล้วก็ตัดสร้อยออกครับผมได้หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าห้าอ่าดอนช่องดอลล่าร์พารวยออโยพ่อพี่น้องเอาครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมจดเอาพ่อพี่น้องจดเอาครับผม มารับชมรับฟังกันพ่อแม่พี่น้องแนวทางครับผม ไปพิจารณาเบิ่งหรือว่าไปหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง แอดมาเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเอาครับผมแอดมาเมื่อวานนี้เดี๋ยวแอดขออนุญาตเอาลงก่อนพ่อแม่พี่น้องสิเว้าให้ฟังพ่อแม่พี่น้องความฝันเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้แอดมาอ่าตัดไม้ลงสระครับผม หน่วยโน้นพ่อแม่พี่น้องสระหน่วยโน้นครับหน่วยอยู่ข้างหน้าพุ่นครับผมแอดได้ตัดไม้แล้วก็ลงอ่าลงไว้คือหรือว่า ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ตัดไม้ลงหลายๆป่ามันจึงอยู่ดีพ่อแม่พี่น้องแอดก็เลยได้ตัดต้นไม้ลงเบิดเลยครับผม อ่าคู่สระน่ะ ตัดลงแล้วเอาลง ถิ่มลงน้ำให้ปลาอยู่พ่อแม่พี่น้องแล้วแอดก็ได้มานอนอยู่ห่มนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมานอนอยู่ห่มไม้นี่ครับผมเมื่อวานนี่ มานอนช่วงบ่ายๆครับผมนอนอยู่ กับฝันดีพ่อแม่พี่น้องฝันว่าผู้เฒ่า อ่า มาถามว่าอยากได้หนูบ่ครับผมผู้เฒ่ามาถามแอดเมื่อวานนี่ อยากได้หนูบ่ครับผมแอดก็เลยได้บอกว่าเอาครับผมอยากได้ครับผมหนูครับผมหนูนาพ่อแม่พี่น้องหนูนา มีผู้เฒ่าบอกว่าอ่ามีหนูอยู่ห้าตัวครับผมมีหนูอยู่ห้าตัวเด้อเพิ่นบอกเอาบ่ แอดก็เลยบอกว่าเอาครับผม แล้วก็เพิ่นก็เลยไปหยิบคีบเอาอยู่ในห้องครับผมเป็นห้องพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเอาเหล็กคีบหนูน่ะมาใส่ถุงให้แอดครับผม หนูห้าตัวพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าก็เป็นเก้าครับผมหนูก็เป็นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องอ่าก็มันตรงกับเลขที่แอด อ่า ของอาจารย์โยให้เลยพ่อแม่พี่น้อง อ่าแอดว่าจังได๋ก็ห้าหนึ่งแน่นอนครับผมงวดนี้ อ่าเลขสามตัวผู้เฒ่าก็เป็นเก้าครับผมเก้าหนึ่งห้าหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องเอาครับผมอาจารย์โยก็เลยฟันให้เม็ดเดียวเลยครับผมคือเก้าหนึ่งห้าพ่อแม่พี่น้องฟันให้เม็ดเดียวเลยเก้าหนึ่งห้าครับผมเอาครับผมก็ถ้าฝันแอดนี่ เป็นจริงหรือว่า อ่าเจ้าที่เจ้าทางปู่ปู่ตายายหรือว่าอ่า เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้า อ่าภูมิเจ้าที่เพิ่นอยากให้ แอดได้มีโชคมีลาภหรือว่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามทางช่อง ได้โชคได้ลาภก็ขอให้ออก สามตัวนี้เด้อพ่อพี่น้องเก้าหนึ่งห้าพ่อพี่น้องเก้าหนึ่งห้าอย่าลืมตัดกลิ่นนำเด้อครับผมแอดก็ตัดสร้อยออกให้แล้วครับผมตัดออกแล้วจะได้หนึ่งห้าหนึ่งเก้าและ เก้าห้าเด้อครับผมเอาครับพ่อพี่น้องกะ แคปหน้าจอครับผมลมแห้งพ่อพี่น้องเอาครับผม แห้งมากพ่อพี่น้องเอามาไลฟ์สดให้พ่อพี่น้องได้ชมกันเลยครับผมเพราะว่ามาต่างจังหวัดกะอ่า การ อ่าเน็ตก็ช้าพ่อแม่พี่น้องตัดต่อก็ยาก เพราะว่าสัญญาณก็บ่ค่อยมีครับผม อยู่บ้านนอกเฮาครับผมบ่คือเฮาอยู่ในเมืองครับพ่อแม่พี่น้องเอาครับผมแอดก็ เอาพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางใดแน่น้อครับผมรับชมรับฟังอยู่ทางใดแน่ครับผม ทางบ้านแอดลมดีมากครับผมนี่ครับผมพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ อ่าได้มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับผม ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องอากาศ เย็นครับผมเย็นดีมากครับผมเย็นจนหนาวพ่อแม่พี่น้องอากาศเย็นจนหนาวครับผม เอาสวัสดีครับอืม อ่าอากาศน่าอยู่จังครับผมโอ้เย็นดีเด้อครับผม นะครับผม อ่ากู้ซานพ่อแม่พี่น้องก็มี ต้นบัวแดงพ่อแม่พี่น้องในสระ ต้นบัวแดง นี่เพิ่นมาเลี้ยงงัวพ่อแม่พี่น้องอ่าชาวบ้านเพิ่นก็เอางัวมาเลี้ยงหลายครับผมแถวนี้ เลี้ยงวัวครับผมเพิ่นชาวบ้านเพิ่นก็เลี้ยงวัวกันเลี้ยง วัวครับผม อ่า หาพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็ขอ สวัสดีครับผมขอลาวพัฒนาแหน่ค่ะอ๋อเดี๋ยวแอดจะเอาให้ ลงให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องติดตามไว้ครับผมช่องดอลล่าร์พารวยอโย Channel และก็ถุงทองพารวยและถุงทอง Channel ครับผมแล้วก็ติดตามไว้ครับผม อันนี้สมุทรปราการหนาวจ้า โอ้อยู่ต่างจังหวัดเฮาแห้งหนาวครับผมลมพอครับผมเบิ่งต้นไม้เด้อครับผมลมพัดต้นไม้แห้งครับผม ลมพัดต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแอดไลฟ์สดแล้วแอดจะอ่าไลฟ์สด ใส่ปลาไหลให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำครับผมแล้วก็มาลุ้นกันว่า มื้ออื่นสิมีตัวบ่พ่อแม่พี่น้องหลังจากแอดก็บ่เคยได้ใส่เคยใส่จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งครับผม อยากให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้กินครับผมถ้าถูกกัน ดีไปครับหมานครับผมให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้เพิ่นมักปลาไหลพ่อแม่พี่น้องแอดก็เลยได้ลองเอามาใส่เบิ่งครับผมในสระนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องมีสามหน่วยครับผมสระลูกนี้แล้วก็ลูกโน้นครับผมแล้วก็ลูกโน้นครับผมนี่สามลูกครับผม เอาพ่อพี่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องค่ะ ติดตามทุกช่องค่ะโอ้ขอบพระคุณหลายๆครับผมคุณสว คุณไพวัน ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมที่ติดตาม และรับชมหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องน้อยๆพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ขอฝากไปนำนำอ่าในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอฝากไปนำเด้อครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องก็ คุณณัฐมน อ่าก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมที่เขามาดูไลฟ์สดครับผมแอดก็บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า อ่าบรรยากาศอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นบรรยากาศท้อง ไร่ท้องนาครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องก็ เอามาเบิ่งอีก เที่ยวหนึงครับผมสำหรับอ่า รัฐบาลไทยของอาจารย์โยในงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้ ร้อยหกสิบแปดครับผมเม็ดเดียว เก้าหนึ่งห้า แล้วก็ตัดสร้อยออกพ่อแม่พี่น้องตัดสร้อยออกจะได้หนึ่งห้า หนึ่งเก้าและเก้าห้าครับผมช่องดอลล่าร์พารวยอโยเด้อครับผมอาจจะเสียงบ่ดังแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแอดบ่ได้ใส่ไมค์ครับผมแอดบ่ได้ติดไมค์พ่อแม่พี่น้องลมก็แห้งครับผมก็ขอโทษขออภัยนำครับผมถ้าบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมพี่น้องเอาครับผมลมแห้งมากพ่อแม่พี่น้อง ลม โอ้ลม ลมแห้งครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อเด้อจดเอาครับผม หาแนวทางของรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบเจ็ด ที่จะฮอดนี่พ่อแม่พี่น้องที่จะถึงนี่แหละครับผมเอาไป หาหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้ครับผมคนละใบสองใบครับผมเอาแอดก็ต้อง อ่าต้องขอกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามได้รับชม คอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด Subscribe กับทางช่องขอกราบขอบคุณขอบคุณมากๆครับผม ที่ อ่า สนับสนุนหรือว่า ติดตาม แอดมาทุกช่องครับผมว่าจะเป็นช่องดอลล่าร์พารวยช่อง อ่าออโย Channel ถุงทองพารวยแล้วก็ถุงทอง Channel ครับผมก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณมากๆว่าจะดูคลิปอยู่เมืองไทยเมืองนอกหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนในปีใหม่นี้ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงอ่าพลามัย ที่แข็งแรงครับผม แล้วก็ให้ร่ำๆรวยๆกันอย่าเจ็บอย่าจนพ่อแม่พี่น้อง ให้สุขภาพ ดี หรือว่ารับเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านกัน ในปีใหม่นี้ครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องแอดก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวแอดจะไปใส่ปลาไหลให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมหลังจากเบิ่งแนวทางของอาจารย์โยไปแล้วครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ดอลลาร์พารวยก็ต้องขอตัวอำลาไปก่อนไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ